สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันชบกาขยันหยิก
และดิฉันสุธิดารัตน์เขียวหวานปะ
กับรายงานสดคุ้ยข่าวเส้นประเด็นเด็ดเขียวหวาน ช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยเราเกิดมลภาวะทางอากาศ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ คุณว่าไหมคะ คุณสุธิดารัตน์
ใช่ค่ะ และการเกิดมลภาวะทางอากาศนี้ก็เกิดจากสาเหตุต่างๆ มากมาย ที่มีผลกระทบต่อตัวเรา แต่ก็ยังมีวิธีการแก้ไขปัญหามลภาวะทางอากาศได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะบุกไปถามความคิดเห็นของเด็กโรงเรียนยามิอุนิควานว่ามลภาวะทางอากาศเกิดจากอะไร มีผลกระทบอย่างไร และมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร ขอเชิญคุณพุษณีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณชบากาขณะนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่ที่โรงเรียนยามิอุนิควานเราจะมาสัมภาษณ์เด็กเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะทางอากาศค่ะ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ มาแล้ว คุณคิดว่าสาเหตุของการเกิดมลภาวะทางอากาศเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากแรงหมักหมมของสิ่งปฏิกูลต่างๆ
การทดลองอาวุธนิวเคลียร์ก่อให้เกิดละอองกัมมันตรังสี
อากาศเสียที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
เกิดจากควันเสียของรถยนต์ เกิดจากควันไฟของโรงงานอุตสาหกรรม
ควันไฟจากการเผาป่า
คุณคิดว่ามลภาวะทางอากาศมีผลกระทบกับตัวเราอย่างไรคะ
ทำให้ทัศนวิสัยร้ายลง
ทำให้เกิดฝนตก
ก่อให้เกิดอุบัติเหตุในอากาศและท้องถนน
ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก
ทำลายทำลายสิ่งถูกสร้างเครื่องใช้ทำให้เกิดการสึกกร่อน
ทำให้สภาพแวดล้อมของมนุษย์และสัตว์มีน้อยลง
คุณมีวิธีการป้องกันหรือแก้ไขมลพิษทางอากาศอย่างไรคะ
ลดการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีสารประกอบของสารที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก
ระบบการกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชน
ป้องกันการเกิดไฟป่า
รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจถึงอันตรายของมลพิษทางอากาศ
และนี่ก็คือความคิดของนักเรียนโรงเรียนจามิอุนิควานนะคะ เชิญกลับไปที่ห้องส่งค่ะ และนี่ก็คือความคิดของนักเรียนโรงเรียนมิอุนิควานนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับมลภาวะทางอากาศ ส่งความคิดเห็นของคุณมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชูกะดิ ดอท คอม ค่ะ
ขอบคุณชุดพิธีกรจากซินเดอเรลล่าช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าไมร่า และเครื่องดื่มนมไทยเดนมาร์กสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ